อ่าสวัสดีครับผมสวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับวันนี้ก็ช่วงเช้านะครับก็ออกมาเดินรับแดดเหมือนเดิมนะครับวันนี้เป็นไงกันบ้างนะครับใครทำอะไรเช้าวันอาทิตย์นะครับอย่าลืมพิมพ์ลงมาเขียนลงมานะครับ <laughs> นะครับใครออกกำลังกายแล้วใครเดินแล้วใครวิ่งแล้วนะเขียนมาเป็นกำลังใจให้เพื่อนนะครับอ่าเขาเรียกว่ามีสุขภาพดีไปด้วยกันนะครับ ก็ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะแบบร้อนมากเลยนะครับเพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือน้ำดื่มนะครับผมแนะนำว่าท่านควรพกขวดน้ำดื่มนะครับไว้ใกล้ตัวตลอดเวลานะครับช่วงนี้วันหนึ่งอาจจะต้องมีสองลิตรขึ้นนะครับเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยจะขาดน้ำโดยไม่รู้ตัวนะครับก็แนะนำเลยจริงๆนะครับสำหรับน้ำดื่มนะครับดื่มทุกเวลานะครับดื่มได้ตลอดทั้งวันโดยเฉพาะช่วงตื่นเช้านะครับตื่นมาปุ๊บเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีถึงสามร้อยซีซีต้องมีนะครับ วันนี้ครับก็มีคำถามที่น่าสนใจจากแฟนเพจมานะครับก็ถามว่า ถ้า ปกติคือ อยากจะทานอาหารมื้อเดียวเนี่ยนะครับมื้อไหนอ่ะ ดีที่สุดนะคลาสสิกมากคำถามนี้นะคือถ้าจะทานมื้อเดียวคือต้องบอกงี้ฮะว่าการทานมื้อเดียวเนี่ยบอกเลยว่าคนที่สุขภาพดีนะครับแล้วก็ ร่างกายแข็งแรงอายุยืนเนี่ยกินน้อยมื้อนะครับคือสุขภาพโดยทั่วไปเนี่ยนะครับสุขภาพดีปกติคือกินสามมื้อไม่มีมื้อว่างนะครับสุขภาพดีมากยิ่งขึ้นกินสองมื้อสุขภาพดีสุดๆกินมื้อเดียวที่เรียกว่า โอ แมด one meal a day นั่นเองนะครับทีนี้คำถามคือกินมื้อไหนดีล่ะใช่ไหมมันมีทั้งเช้ากลางวันเย็นเนี่ยจะกินมื้อเดียวอ่ะจะกินมื้อไหนนะครับ ก็ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ มื้อที่ผมเลือกเนี่ย เป็นมื้อเที่ยงหรือมื้อช่วงบ่ายๆแต่ไม่เกินบ่ายสามเพราะอะไรครับถ้าเราทานมื้อเดียวเนี่ยนะครับในช่วงเช้าเนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะออกกำลังกายตอนท้องว่างได้ด้วยนะครับได้ออกกำลังกายตอนเช้าด้วยนะครับแล้วท้องว่างด้วยแบบนี้เราเผาผลาญไขมันได้ฟรีๆนะครับแล้วตอนเช้าเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยเรามักจะเตรียมอาหารที่มันดีต่อสุขภาพได้ไม่ทันเพราะบางทีเรามี ยุ่งอ่ะทั้งทำงานยุ่งนู่นนี่นั่นโน่นนะครับแล้วก็ไม่มีสมาธิในการกินไม่ค่อยดีแต่ถ้ากินตอนเที่ยงหรือตอนบ่ายเนี่ยเรามักจะเขาเรียกว่ามีเวลาในการเตรียมตัวแล้วสามารถออกไปทานกับเพื่อนหรือว่าอยู่กับสังคมได้เป็นอย่างดีนะครับคือง่ายๆเลยแล้วถามว่าอ้าวอย่างนั้นมื้อเย็นไม่ดีเหรอ คือการที่เราเลือกมื้อเที่ยงหรือมื้อบ่ายแทนมื้อเย็นเนี่ยเพราะงี้ฮะเวลามื้อเย็นเนี่ยหรือเรากินดึกหรือกินค่ำเนี่ยมันก็จะมีไปมีผลกระทบกับการนอนโดยเฉพาะถ้าเรากินแป้งเยอะๆในช่วงแบบเย็นหรือช่วงหัวค่ำเนี่ยการนอนเราจะแย่ลงแล้วด้วยนะครับรวมทั้งถ้าเกิดใครเป็นกรดไหลย้อนนะครับแล้วก็ไมเกรนนอนไม่ค่อยดีนะครับการเลือกทานมื้อเย็นเนี่ย มันก็จะทำให้อาการพวกนี้ มันหายยากนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเราหยุดทานมื้อเย็นไปเนี่ยอาการพวกนี้มักจะดีขึ้นนะครับเลือกทานมื้อกลางวันนะครับถ้าจะทาน โอ แมด one meal a day นะครับแต่ต้องบอกว่าถ้าท่านจะเลือกทาน โอ แมด one meal a day เพื่อรักษาสุขภาพให้สุขภาพแข็งแรงเนี่ย มันต้องค่อยเป็นค่อยไปนะฮะไม่ใช่ฟังปุ๊บแล้วก็แบบเอ้ยอยากสุขภาพดีกินวันละมื้อเลย อย่างนี้ไม่ได้เนาะต้องเริ่มค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับทำ ไอ เอฟ นะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าสิบสองทับสิบสอง สิบสี่ทับสิบนะครับสิบหกทับแปด ยี่สิบทับสี่จนไปถึง โอ แมท one meal a day เนาะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับอ่าแล้วก็สำหรับนะครับ Gold Member ของ YouTube นะครับแล้วก็ Diamond Member นะครับที่เป็นสมาชิกอยู่นะครับผมเพิ่งลงนะครับคลิปใหม่ล่าสุดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการลดน้ำตาลในเลือดนะครับห้าเทคนิคลดน้ำตาลในเลือดที่ไวที่สุดดีที่สุดนะครับก็มีความยาวประมาณสักสี่สิบกว่านาทีนะครับเข้าไปดูกันได้เลยนะครับสำหรับ Gold Member แล้วก็ Diamond Member นะครับแล้วก็อ่าขอบคุณมากนะครับสำหรับที่สนับสนุนช่อง YouTube นั่นเองนะครับโอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย